โอ้พี่น้องทางใดเด้อันน้ำท่วมก็ยังมาไหว้เต้าเนาะพี่น้องทางใด
ด้วยความศรัทธานะจ้า
พี่น้องทางใดครับ
มาจากชลบุรีนะคะ ก็เลยมีโอกาสก็ที่ได้แวะมาไหว้พญาเต่า แต่วันนี้เป็นเป็นน้ำท่วมเฉย ได้นะไหนๆก็มาแล้วก็
จะมาไปเซ็ก
ท่วมกับท่วม เซียมซีมีไหมคะเซียมซี
เสียงฟรีลอยน้ำกันวะ
ลอยไปกับน้ำแล้วเซียมซีลอยไปกับน้ำแล้ว
เพิ่นพี่น้องเอ้ยขนาดน้ำท่วมเพิ่นยังมาไหว้เต้า
เอาเอาไปแช็ค
ร้านค้ามาในงานไหลเรือไฟเต่างอย พากันเก็บของ กลับบ้านนะครับ ดูที่ท่าน้ำมาเรื่อยๆ
บ่เคยเห็นน้ำท่วม เห็นเห็นแต่ในอ่าอหยังในเพจพญาเต่าน้ำท่วมนะ อืม มามาเห็นด้วยตัวเจ้าของนะโอ้
มาจากไสครับนี่
มาจากอ่าบ้านนางอยจ้า
นางอยเนาะอ๋อโอเคโอเค
จ้า กสิมากราบพญา เต่านี่ล่ะ
ห้างร้านเงียบ เมื่อคืนเก็บของกันทั้งคืน
สวัสดีค่ะ ที่นี่พญาเต่างอยนะคะ น้ำมาตั้งแต่ช่วงประมาณตีหนึ่งตีสองนะคะ คาดว่าน้ำจะขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เห็นหน้าเห็นใจพ่อค้าแม่ค้านะคะ เพราะว่าอยู่ในช่วงระหว่างจัดงานประเพณีใหญ่เรือไฟระหว่างวันที่หนึ่งถึงเจ็ดกันยาที่จะถึงนี้นะคะ คาดว่าน้ำจะลดยากมากแห้งยากมาก ไม่รู้ว่าจะส่งผลกระทบต่องานประเพณีไหลเรือไฟหรือเปล่าค่ะ